สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2565 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมของทุกปี คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งราศีกุมกับลัคนากุม ท่านใดที่ต้องการดูดวงย้อนหลัง ดวง 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคม ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือเข้าไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ ไปที่ playlist แล้วก็ดูย้อนหลังได้ค่ะ สำหรับดวงของชาวราศีกุมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะดาวมฤตยูจะมีการโคจรย้ายในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ซึ่งจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีทางด้านหน้าที่การงานอาชีพนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ย เอ๋ว่าคุณน่าจะทำบุญให้กับญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปอ่ะ คุณควรจะทำบุญให้กับญาติพี่น้องที่เสียชีวิต และราศีกุมเนี่ย คุณก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมบ้าน หรือไม่ก็ท่อประปาแตก ชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคม 2565 เนี่ย จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความสนใจในศาสตร์ลี้ลับ มีดวงที่จะไปหาหมอดู คุณจะสนใจในศาสตร์ลี้ลับ สนใจที่จะเกี่ยวข้องกับศาสนา ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณจะแก่วัดแก่วา สนใจเรื่องดูดวง สนใจเรื่องไปวัดทำบุญ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะเข้าทางธรรมอ่ะ เป็นจังหวะที่ว่าคุณอ่ะจะมีความสนใจทางด้านการเรียนการศึกษา เป็นช่วงที่ปรับตัวเก่ง สนใจเกี่ยวกับการเรียนต่อ สนใจทางด้านโหราศาสตร์ดูดวง คุณกำลังรับกระแสคลื่นจากโลกอื่น คุณกำลังสนใจศาสตร์ลี้ลับ หรือกำลังแบบรับกระแสคลื่นจากโลกอื่น อาจจะโลกของวิญญาณหรืออะไรก็ตาม และก็อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อ ดวงวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน อาจจะได้สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นช่วงที่คุณมีสัมผัสที่6เรื่องการเงินการงานบอกได้เลยค่ะว่าดีมากไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย ถือว่าคุณน่ะเป็นคนทำงานเก่งคนหนึ่งเลยนะ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องหน้าที่การงานเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนที่ถ้าเป็นเรื่องการงานเนี่ยบอกได้เลยว่า ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนสำหรับเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย เป็นจังหวะที่มีคนให้ความช่วยเหลือเนื่องจากดวงชะตากำลังพุ่งสูงทำให้มีวาสนาดีไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักใคร่มีคนอยากเป็นเพื่อนด้วยมีคนช่วยเหลือในเดือนสิงหาคมนี้ จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือชี้แนะแนวทางที่ดีจะได้รับข่าวดีมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภจะมีโชคใหญ่เข้ามาอาจจะถูกหวยหรือได้เงิน ในด้านความรักก็สุขสมหวัง สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีการเจรจาแต่งงานมีพิธีสมรส อาจจะได้รางวัลมีเกณฑ์ได้รับรางวัลหน้าที่การงานก้าวหน้ามีคนยกย่องในผลงานการเดินทางไกลอาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศมีชื่อเสียงเป็นจังหวะที่ศัตรูอาจจะกลับมาเป็นมิตรหน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะมีคนยกย่อง มีคนสนับสนุนมีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไปไหนมาไหนก็มักจะมีคนให้ความเกรงใจ ได้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาการเงินน่ะส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากงานที่ทำ เป็นช่วงที่มีเงินใช้ไม่ขัดสนมีความสามารถในการหาเงินใช้เอง คนที่ทำงานเป็นข้าราชการครูบาอาจารย์นักวิจัยนักค้นคว้านักวิชาการนักพูดถือว่าประสบความสำเร็จดีเป็นช่วงที่คุณเนี่ยหัวไวมีความคิดความอ่านมีสติปัญญาหลักแหลมมีไหวพริบดี ชอบเจรจาสื่อสาร จะได้เพื่อนใหม่ที่ถูกใจการงานก้าวหน้าจะมีผู้อุปถัมภ์ใหม่ๆจะมีโชคลาภทางด้านการงาน อาจจะมีเกณฑ์ เกี่ยวกับการกู้ยืม เงินก็ได้นะ ในด้านความรักเนี่ย ความเจ้าชู้เนี่ยมักจะทำให้เดือดร้อน ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณค่อนข้างจะหมกมุ่นในเรื่องความรัก เป็นคนเขาเรียกว่าคลั่งรัก มีความรักรุนแรง เจ้าชู้ รักมาก บุ่มบ่าง มัวเมาในเรื่องเซ็ก อาจจะมีปัญหา รักซ้อนซ่อนรัก รักซ้อนซ่อนรัก อกหักจากผู้ชายในเน็ต แต่ก็ได้สามี ปลอบใจ สามีก็งงว่าภรรยาไปอกหักจากลีมินโฮ สแกมเมอร์ ในด้านความรักเนี่ย ความเจ้าชู้เนี่ย อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความยุ่งยากใจนะ เพศตรงข้าม นำความยุ่งยากใจมาให้ ความรักเนี่ย ควรจะ มีความ ศีลธรรมเข้ามาด้วย ความรักควรจะใช้สติด้วย ไม่ได้ใช้อารมณ์อย่างเดียว คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความรัก เพราะว่าคุณน่ะทำตามอารมณ์ของตัวเอง ทำให้ผิดประเพณีและศีลธรรมอันดีงาม อาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากตามมา เพราะว่าทำอะไรตามใจตัวเอง เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมัวเมาในเรื่องความรัก คือรักมาก เจ้าชู้ หรือ คือความเจ้าชู้อาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้ส่วนหนึ่งนะคะ ในด้านสุขภาพเนี่ย ต้องระวังเกี่ยวกับ อุบัติเหตุหกล้ม อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับไฟและความร้อน อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับไฟ ความร้อน จุดเตาแก๊ส จุดเตาอัจฉริยะ จุดเตาเศรษฐี คนที่ไม่เคยใช้ถ่านมาก่อนน่ะ ให้ระวัง คนที่ไม่เคยจุดเตาถ่านมาก่อนน่ะ ให้ระวัง ไฟมันจะกระเด็นเข้าหน้า ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการดื่มสุรามากจนเกินไป เป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ย อารมณ์ฉุนเฉียว ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณจะขยันทำงาน บ้าพลัง ขยันขันแข็งในการทำงาน แต่ก็ติดจะหูเบาเชื่อคนง่าย มักจะหลงเชื่อคนอื่นจนทำให้ตัวเองได้รับความเดือดร้อน ควรจะใจเย็นๆใจร่มๆ แล้วสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันจะพลิกผันดีขึ้น ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับของร้อน น้ำมันลวกมือ ระวังไฟ ระวังความร้อน การทะเลาะวิวาท ให้ระวังศัตรูคิดร้าย เป็นช่วงที่หงุดหงิดโมโหโทโสอารมณ์รุนแรง เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะจะเที่ยวคลับบาร์บ่อนการพนันกินเหล้า หรืออาจจะเป็นช่วงที่มีปัญหา รักสามเศร้ารักใครชอบใครก็ไม่สมหวังก็เลยทำให้ดื่มเหล้าจัด เป็นช่วงที่ทำอะไรมักจะตามใจตัวเองมากจนเกินไปขับรถเร็ว อาจจะมีการบาดเจ็บระวังถูกท่อไอเสียรถยนต์นาบทำให้ผิวไหม้ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยควรจะทำบุญสะเดาะเคราะห์ ควรจะทำบุญกับคนตาบอดคนพิการก็จะทำให้สิ่งเลวร้ายพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ ดีขึ้นได้ ในด้านโชคลาภเนี่ย ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะ แต่ก็จะใช้เงินเก่งด้วยเรื่องเกี่ยวกับหวยการพนันก็ถือว่าเล่นได้ จะได้โชคลาภจากเซนส์ของตัวเอง การงานมีอุปสรรคการเรียนมีเรื่องให้เครียดปวดหัว หาทางออกไม่ได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคุณน่ะใจร้อนจนเกินไปต้องระมัดระวังของร้อนไฟน้ำร้อนลวกท่อไอเสียรถยนต์ของมีคม โรคพิษสุราเรื้อรังโรคเก่ากำเริบโรคหึงหวงอุบัติเหตุ เป็นช่วงที่คิดมากเรื่องความรัก เป็นช่วงที่เจ้าชู้ยักษ์ มีความรักที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรม ตามใจตัวเองในเรื่องความรักทำให้มีปัญหาเรื่องความรักเป็นช่วงที่รักมากรักบุ่มบ่ามขี้หึงเป็นโรคเพชรหึงมีความหึงหวงเพศตรงข้ามอย่างรุนแรงอาจจะมีการทะเลาะกระทบกระทั่งกัน ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีคดีความเพราะ อารมณ์ร้อนในบางท่านนะอาจจะมีคดีความ มีดวงที่จะมีคดีความเพราะ ความ โมโหของตัวเองควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ค่อยอยู่โมโหโทโสอารมณ์รุนแรงมีการทะเลาะกระทบกระทั่งกับคนใกล้ชิด ต้องระมัดระวังคดีหมิ่นประมาทระวังปัญหาคดีความคดีหมิ่นประมาทระวังฟืนไฟของร้อนของทอดอุบัติเหตุ ควรทำบุญปลูกต้นไม้บริจาคต้นไม้บริจาคเงินให้เด็กกำพร้าบริจาคเงินให้คนพิการไปไหว้พระราหูต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมเนี่ยก็มีดวงเกี่ยวกับ อุบัติเหตุเหมือนกัน ควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้มากแล้วปัญหาต่างๆก็จะลดลง ชาวราศีกุมเนี่ยนะคะโดย พื้นฐาน เป็นคนน่ารักนะ เป็นคนที่เหมือนมาจากโลกอนาคต ฉลาด มีความคิดล้ำยุคล้ำสมัย เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีความคิดล้ำยุคล้ำสมัย แต่ว่าในเดือนสิงหาเนี่ย เอ๋มองเห็นถึงอุบัติเหตุ การเจ็บไข้ได้ป่วย โรคเก่ากำเริบ โรคผิวหนัง โรคที่เกี่ยวกับหัวใจ โรคผิวหนัง โรคหัวใจ เป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ย เหมือนจะเจ็บช้ำในเรื่องความรักนะ แต่ก็มีคนมาชอบคุณ เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ จะมีชื่อเสียงในด้านการงานน่ะแน่นอน ในงานที่คุณทำมันจะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะ แต่จากไพ่ชุดนี้เอ๋มองว่าก็ยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพอุบัติเหตุ ในด้านความรักเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ยเกิดความ สับสน ว้าวุ่น มีปัญหาทางด้านความรักเข้ามา ซึ่งเกิดจากความเจ้าชู้ คนเก่าก็รัก คนใหม่ก็ดี อะไรประมาณนี้ เป็นช่วงที่แบบเดือดร้อนเพราะความเจ้าชู้ของตัวเองเป็นหลักค่ะ ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมนะคะ จะมีชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมหลายคนน่ะที่ ไม่สบายป่วยหนัก ไม่สบายป่วยหนัก บางคนอาจจะมีอุบัติเหตุด้วยซ้ำ ต้องระวังเกี่ยวกับของร้อนน่ะ ไฟช็อต ไฟลวก ไฟไหม้ ท่อไอเสียรถยนต์ ถังแก๊สระเบิด หรืออาจจะเกี่ยวกับพวกฟืนไฟ จุดถ่านไม่เป็นถ่านกระเด็นใส่หน้า ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ การจมน้ำ การเจ็บไข้ได้ป่วย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา ระวังจมน้ำ ความเจ็บไข้ได้ป่วย โชคลาภ จะมีเข้ามา เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ ชาวราศีกุมบางท่านเนี่ย ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการคิดสั้นในด้านความรัก ระวังจมน้ำ ระวังโดดน้ำ ระวังเกี่ยวกับ ระวังการฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดน้ำ ระวังการฆ่าตัวตายด้วยการ กระโดดน้ำ เพราะว่ามันมีไพ่คนโดดน้ำตายอยู่ เป็นไพ่รูปผู้หญิงโดดน้ำตายอ่ะ ต้องระมัดระวังการจมน้ำ การเจ็บไข้ได้ป่วย โชคร้ายต่างๆนานา โดนคนรักทรยศหลอกลวงหลายครั้ง ไม่สมปรารถนาในความรักทำให้คิดสั้น ขาดทุน โดนโกง ถูกทรยศ เกิดความรู้สึกสิ้นหวัง หมกมุ่นในเรื่องความรักหรือไปหลงรักคนไม่ดี ไปลุ่มหลงในคนไม่ดีจนทำให้ตัวเองเจ็บช้ำ ในบางท่านเนี่ยจะได้เจอคนที่เหมาะสม ในบางท่านเนี่ย ก็ อยากจะทำร้ายตัวเอง ในบางท่านเนี่ยจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าคนเก่า ในบางท่านเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีที่จะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าคนเก่า ในบางคนก็คิดสั้นในเรื่องความรัก ในบางคนคิดสั้นในเรื่องความรัก ในบางคนเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เจอคนใหม่ที่ ดีกว่า นิสัยดีกว่า รวยกว่า มีเกณฑ์จะได้เงินจาก ผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในบางท่านเนี่ย รักเขาข้างเดียว ในบางท่านเนี่ยรักเขาข้างเดียว ในบางท่านก็ มีเพศที่สามมารัก ตุ๊ดกระเทย ทอมเกย์ดี้ เลสเบี้ยน เป็นช่วงที่มีศัตรู เป็นช่วงที่มีศัตรู มีคนคิดร้าย สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วเนี่ย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีคนทรยศแทงข้างหลัง มีคนทรยศแทงข้างหลัง ให้ระวังเกี่ยวกับโรคเก่ากำเริบ โรคซึมเศร้า ติดมือถือขนาดหนัก ติดมือถือขนาดหนัก ให้ระวังโดนมิจฉาชีพหลอก เป็นช่วงที่คุณน่ะ หมกมุ่นในเรื่องความรัก หมกมุ่นในเรื่องเซ็ก มัวเมาในเรื่องความรัก มัวเมาในเรื่องเพศสัมพันธ์ คุณจะต้องแก้ปัญหาหลายอย่างนะ เพื่อทำให้ชีวิตตนเองดีขึ้น อาจจะต้องเอาทองไปขาย เอารถไปขาย เอาทองไปขาย อาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน มีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องหนี้สิน อาจจะต้องเอารถไปขาย ในบางท่านเนี่ยจะมีการเจรจาตกลงแต่งงาน คุณจะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้การคุ้มครอง คุณควรทำบุญให้กับ กุมารทอง กุมารทอง ลักยม ทำบุญให้กับพวกกุมารทอง กุมารทองลักยม ผีเด็ก ผีเด็กทำแท้ง ผีเด็กทำแท้ง กุมารทองลักยม สำหรับท่านที่เคยทำแท้งมาก่อนน่ะ ควรจะทำบุญ สังฆทาน ทำบุญให้เยอะ สำหรับท่านที่เคยทำแท้งมาก่อนน่ะ ควรจะทำบุญให้เยอะ เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณน่ะ ก็คือผีเด็กทำแท้งที่จะมาทำให้คุณเนี่ยทะเลาะเลิกลากันกับคนรัก คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเมียน้อยเมียหลวงนะ ควรไปวัดน่ะ รดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์น่ะจะดี ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ เป็นปัญหาที่แก้ได้ยากค่ะ มาดูใบสุดท้ายนะคะ คุณควรจะทำบุญให้กับ ผี ควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะคะ ควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่ ปัญหา และก็โรคซึมเศร้าเนี่ย มันจะได้หายไป ในบางคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ตัวเองทำแท้งมาก่อน ในบางคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ บางส่วนก็เกิดจากกรรมนะ กรรมที่ทำแท้งมาก่อนอ่ะ หลายคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมโชคดีค่ะ